ครูสลาโอมค็อกเทลแม็ก เดอะดาร์คเคสโรแมนคว้ารางวัลอันทรงเกียรติเพชรในเพลงประจำปี 2567 ครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติ พ.ศ. 2564 สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากล ประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่ง พร้อมด้วยโอมปัณฑพลประสานราชกิจนักร้องนำวงค็อกเทล ค็อกเทล และแม็กทิติวัฒน์รองทองนักร้องนำและมือเบสวง The Darkest Romance The Darkest Romance ได้รับรางวัลเพชรในเพลง ประจำปี 2567 เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติจัดโดยสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อยกย่องบุคคลในวงการเพลงที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงดีเด่นด้านการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องและงดงาม ตลอดจนสนับสนุนให้มีการสร้างสรรค์ผลงานอย่างมีคุณภาพทั้งการประพันธ์คำร้องและการขับร้อง โดยกำหนดพิธีมอบรางวัลเพชรในเพลง ในงานวันภาษาไทยแห่งชาติ พุทธศักราช 2567 วันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งในปีนี้ครูสลาคุณวุฒิได้รับรางวัลรองชนะเลิศผู้ประพันธ์คำร้องเพลงไทยลูกทุ่ง จากเพลงอยากซื้อบ้านนอกให้แม่ พร้อมด้วยโอมวงค็อกเทลและแม็กวงเดอะดาร์คเคสโรแมนได้รับรางวัลชนะเลิศ ผู้ประพันธ์คำร้องเพลงไทยสากลจากเพลงลั่นทม ครูสลาคุณวุฒิเปิดเผยว่าขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมที่เล็งเห็นความสำคัญของการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง เพราะภาษาไทยของเรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงไทยซึ่งเต็มไปด้วยเสน่ห์ความสวยงามความไพเราะของท่วงทำนองซึ่งผู้ประพันธ์เพลงและนักร้องเป็นส่วนสำคัญที่นำเสนอ ความสวยงามของภาษาไทย ขอให้ทุกคนเห็นคุณค่าของภาษาไทย คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์และเป็นตัวอย่างที่ดีในการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องครับ โอมวงค็อกเทลเปิดเผยว่าในฐานะคนทำงานเพลงการได้รับรางวัลใดๆถือเป็นเกียรติและความภาคภูมิใจของศิลปินเสมอมา รางวัลเพชรในเพลงก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่ปี 2547 และที่สำคัญคือเป็นรางวัลที่สืบเนื่องมาจากวันภาษาไทยแห่งชาติอีกด้วย ผมเองในฐานะที่มีสมาชิกในครอบครัวหลายท่านเกี่ยวข้องกับงาน วรรณกรรมและการจัดทำแบบเรียนภาษาไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระยาผดุงวิทยาเสริม กำจัดพลางกูล อดีตรักษาการอธิบดีกรมศึกษาธิการ ผู้ริเริ่มจัดทำแบบตำราแบบหัดอ่านหนังสือไทยเบื้องต้น รางวัลเพชรในเพลงอันเป็นรางวัลที่มอบให้แก่ผู้ประพันธ์เพลงที่มีผลงานดีเด่นในด้านการใช้ภาษาไทย จึงทวีความหมายแก่ผมและผู้ร่วมงานทุกคนเป็นอย่างยิ่ง ในบทเพลงลั่นทมอันเป็นเพลงประกอบละครโทรทัศน์หอมกลิ่นความรักนั้นผมและผู้ร่วมประพันธ์ได้ใช้ภาษาไทยทั้งในรูปแบบเก่าและใหม่ไปพร้อมๆกันโดยคำนึงว่าภาษานั้นสำคัญยิ่งในการสื่อสารห้วงอารมณ์และความรู้สึกเพื่อที่ผู้รับฟังจะสามารถเข้าใจและเข้าถึงบริบทของเรื่องราวได้โดยง่ายโดยเฉพาะเมื่อตัวละครในเรื่องเป็นผู้ที่เดินทางข้ามเวลาจากยุคปัจจุบันไปยังอดีตแรงบันดาลใจในการใช้ภาษาไทยในรูปแบบดังกล่าว จึงเกิดจากเรื่องราวและบริบทของละครและบทประพันธ์ดั้งเดิมรวมไปถึงจินตนาการของคณะผู้สร้างสรรค์ละครโทรทัศน์ดังกล่าวด้วย หากเพลงลั่นทมจะมีส่วนดีใดในการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและอนุรักษ์เอาไว้ซึ่งการใช้ภาษาไทยก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับผู้เกี่ยวข้องทุกท่านโดยทั่วกันครับ